เคยมีคนเคยบอกกับน้องหงษ์หยกไว้ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเราคือการเรียนรู้ และการเรียนรู้จะทำให้เราพัฒนาและสามารถสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการมาประกวดนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ น้องหงษ์หยกยังจำภาพที่ได้รับตำแหน่งนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ติดตา และน้องหงษ์หยกก็อยากจะขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านคณะกรรมการ และผู้จัดงานทุกท่านค่ะ ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา น้องหงษ์หยกได้ร่วมทำกิจกรรมของทางจังหวัดมากมาย ทุกครั้งที่น้องหงษ์หยกได้เข้าร่วมกิจกรรมของทางจังหวัด น้องหงษ์หยกรู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจเป็นอย่างมาก ถือเป็นความโชคดีของน้องหงษ์หยกมากค่ะ ที่ได้รับตำแหน่งนางสาวนครบาลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ และสุดท้ายนี้จะขาดไม่ได้เลย น้องหงษ์หยกขอขอบพระคุณ ทีมพี่เลี้ยง บ้านพงศักดิ์ คุณโดเมเก้า และพี่เลี้ยงทุกคนที่คอย support คอยผลักดัน ให้ลูกสาวคนนี้ประสบความสำเร็จจนมาเป็น หงษ์หยก อภิชญาสวัสดิภูมิ นางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับนางสาวอภิชยาสวัสดิภูมิหรือว่าน้องหงษ์หยกนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับและในโอกาสนี้ครับเราจะได้ขอเชิญนะครับผู้ ประกวด